เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์ บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุภผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ
สวัสดีค่ะ รายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันกัญญสรตันสุภผล กลับมาพูดคุยกับน้องพลอยสโรชากิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางสายตาจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อปีกบางอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคม
อืม เรียกว่ากลุ่มธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยในช่วงนี้เป็น เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป็นเทรนด์อีกเทรนด์นึงแหละที่กำลังมา เพราะว่าเราทำธุรกิจไปด้วยเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันเกิดความยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนในสังคมด้วยนะคะ
ครั้งที่แล้วพี่เปิ้ลไปงานสัมมนาของสมัชชาวิสาหกิจเพื่อสังคม แล้วก็มีบูธต่างๆ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีบริษัทที่เป็นแบรนด์น่าสนใจมากคือแบรนด์ Artstory by Autistic Thai
อื ม อืม
ซึ่งเป็นของบริษัท Autistic ไทยวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ก็เลยแวะเข้าไปดู
อา วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยของรายการของเรานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้รับเกียรติจากคุณวรัท จันทยานนท์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งแบรนด์ Artstory มาพูดคุยกับเราโดยตรงเลย วันนี้ก็จะได้มาให้ข้อมูลกับพวกเราได้อย่างเต็มที่เลย ขอต้อนรับคุณวรัท จันทยานนท์เข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเลยครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณพีแล้วกันนะคะ เป็นชื่อเล่นของของคุณวรัตน์เนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับผมได้เลยครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยที่มาพูดคุยกันในรายการของเราค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณพีช่วยเล่าถึงความเป็นมาของการทำธุรกิจของกลุ่มคนออทิสติกให้เราฟังค่ะว่าก่อนที่จะมาเริ่มเป็นบริษัทเนี่ยเป็นยังไงมาบ้างค่ะ
จริงๆบริษัทของเราครับชื่อว่า Autistic Thai วิสาหกิจเพื่อสังคมเนาะก็เดี๋ยวเราคุยกันในนามแบรนด์ Artstory และกันเราเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
ครับเป็น Social Enterprise นะฮะซึ่งจริงๆโดยแรกเริ่มเลยครับก่อนที่เราจะมาเป็นบริษัทหรือมาเป็นแบรนด์ได้ก็ผมซึ่งปัจจุบันเนี้ยมูลนิธิ
ค่ะ
Autistic เนี่ยก็ก็ยังคงอยู่นะครับก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์เนี่ยเราได้มีกิจกรรมที่ฝึกเด็กๆเนี่ยหลากหลายมากเลยครับในในมูลมูลนิธิของเรา
อืม
นะครับแต่ว่าการฝึกของเราเนี่ยคือการฝึกแล้วเป็นการเหมือนช่วยเหลือตัวเองให้น้องๆเขาดูแลตัวเองใช้ชีวิตทั่วไปได้แต่ว่าณช่วงโมเมนต์นั้นนะครับยังไม่ได้มีใครมองเห็นเลยครับว่าเอ๊ะเขาจะอยู่กันไปได้ยังไงถูก
ค่ะ
อืม
อืม
ไหมฮะแล้วก็เขาจะทำอะไรที่จะมันจะสามารถหาเลี้ยงชีพกับเขาได้
ค่ะ
อ่าครับผมก็แรกเริ่มก็เลยจะเป็นการแค่ฝึกเริ่มต้นด้วยของการฝึกเอ่อช่วยเหลือตัวเองการใช้ชีวิตในสังคมต่างๆเท่านั้นนะครับผมอ่าเริ่มต้นเราใช้ศิลปะบำบัดเนี่ยมาฝึกเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เอามาต่อยอดเป็นอะไรเลย
อืม แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เอ่อดูข้อมูลต่างๆ แล้วก็เราได้ไปเห็นถึงผลงานน้องๆอะครับเขาใช้เขาใช้ศิลปะมาบำบัดกันทุกวันเนี่ยเราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆเนี่ยอย่างมากเลย
ค่ะ
ว่าเด็กแต่ละคนมีการพัฒนาที่ที่ต่อเนื่องจากการใช้ศิลปะมาฝึกอ่าแล้วก็เราได้เห็นถึงผลงานดีๆ
อืม
อืม
ผลงานที่มีทั้งเอกลักษณ์มีทั้ง character ของตัวเอง แต่ว่าเราก็มามองผลงานเหล่านั้นนะครับว่าเอ้ยทำไมไม่มีคนเห็นผลงานเหล่านี้ของน้องๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับที่เราได้ได้นำผลงานของน้องๆเหล่านี้ครับลองคิดว่าเอามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเอาออกมาลองจำหน่ายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยดูครับผมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
คิดว่าพอเห็นภาพนะคะ เพราะว่าพี่เปิ้ลได้ซื้อกระเป๋าใบหนึ่งจากที่งานมาเป็นผลงานของเด็กออทิสติก เป็นภาพวาดที่สวยมาก แล้ว เขาบอกว่าแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน งานแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ไม่ซ้ำกัน
ใช่
อืม
นะคะ
ใช่ครับผมก็คือจริงๆตอนนั้นนะครับเราก็น้องแต่ละคนเราก็เอาลายมาทำที่ที่ไม่เหมือนกันแต่ก่อนนี่เราขายเป็นแบบว่า เพ้นท์กระเป๋าด้วยนะฮะอ่า
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนั้นอาจจะไม่เหมือนกันจริงๆ ใช่ครับแต่ทีเนี้ยพอมันต้องทำจำนวนเยอะขึ้นแล้วเนาะครับมันก็จะทำใบต่อใบเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อืม
อืมอืมแสดงว่าจุดเริ่มต้นของบริษัทเนี่ยเท่าที่คุณพีเล่าคือไม่ได้มีตัวอย่างอะไรจากที่ไหนหรอกไม่ได้มีโมเดลธุรกิจนี้จากที่ไหนหรอกแต่ว่าเริ่มต้นจากการที่เราสังเกตเด็กๆน้องๆออทิสติกของเราเนี่ยแหละที่เราได้คลุกคลีทำงานอยู่ด้วยเป็นประจำแล้วก็เห็น เห็นว่าทักษะศิลปะของ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆตอนนั้นนะครับในห้องศิลปะของเราเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยก็คือมีน้องๆเพียงแค่เจ็ดถึงแปดคนเท่านั้นเองครับ
อืม
ในห้องศิลปะนะฮะแล้วก็มีคุณครูคนหนึ่งชื่อคุณครูพิงค์คุณครูพิงค์ก็จะอยู่กับเรามาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วฮะที่เป็นคุณครูสอนศิลปะ
อืม
ที่มูลนิธิเนี่ยแหละครับผมแล้วทีเนี้ยครับในในจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยเอ่อ
อืม
มันจะมีที่มาที่ไปของตัวโลโก้ของ Artstory ด้วยครับที่ที่มันเห็นเป็นแบบหน้าคนเหล่านี้ครับมันก็เกิดมาจากในห้องศิลปะตรงนั้น
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าเออคุณครูพิงค์เนี่ยเขาเขาก็ให้โจทย์เด็กๆกันไปครับว่าเออน้องๆอยากจะวาดอะไรเนี่ยก็ให้วาดขึ้นมาได้เลยนะครับน้องแต่ละคนก็บางคนเขาก็จะวาดแบบเออสัตว์ต่างๆที่เขาชอบสถานที่ที่เขาชอบไปแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งครับชื่อน้องหลุย
ค่ะ
อืม
เขาวาดหน้าเพื่อนๆของเขาในห้องขึ้นมา บนกระดาษชิ้นนั้นนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปเห็นมาว่าเฮ้ยโอ้โหน้องนุ้ยเขาวาดอะไรที่มันเป็นหน้าคนเนี่ย ที่นั่งล้อมกันนะครับทั้งหมดเจ็ดแปดคนน่ะอยู่บนกระดาษใบหนึ่งมันทำให้เราเห็นว่าภาพที่น้องวาดเนี่ยมันสื่อถึงการที่น้องเขารักเพื่อนเขา
ค่ะ
อืม
เข้าใจเพื่อนห่วงใยเพื่อนแล้วมันเห็นถึงมิตรภาพอย่างเงี้ยครับผมเรา
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลย เอาตัวภาพตรงเนี้ยครับมาทำเป็นโลโก้ของแบรนด์ด้วยอันนี้ก็คือเป็น story แบบจริงๆเลยที่เราเอาภาพของเรามาพัฒนาเป็นโลโก้ของแบรนด์ก่อนในจุดเริ่มต้น
ค่ะ แล้วตอนเริ่มเริ่มต้นเนี่ยมีงบประมาณเริ่มต้นสักเท่าไร
ใช่
พอจะเล่าให้ได้ไหมคะ รายได้ปีแรก
อ๋อจริงๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีแรกเนี่ยมีไม่เยอะเลยครับ เพราะว่าเราเริ่มจากขายสินค้าแค่แบบชิ้นละ ห้าสิบบาท เจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แค่นั้นเองครับ แล้วก็เราไปออกบูธกันอยู่ตลอดเวลามีคนเขาก็ให้เราไปออกบูธจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน เราใช้เงินเริ่มต้นแค่หลักหมื่นบาทเองครับผม
อืม
อืม ๆ
ในการทำเพราะว่าจริงๆงานศิลปะเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นมาจากน้องๆอยู่แล้วในจุดแรกนะครับ
อืม
แล้วเราก็เอามาสแกน เอามาพัฒนาต่ออยู่บนแบบกระเป๋าบนแก้ว ซึ่งตอนนั้นก็คือสั่งมาแล้วเรามีเครื่องสกรีนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ลงทุนซื้อเครื่องสกรีนเครื่องละ เจ็ดพัน บาทอะไรเงี้ยครับ เอามาให้เด็กๆอ่ะได้ลอง
ค่ะ
heat transfer กันก็คือปั๊มลงไปบนแก้วบนเสื้อกันอีกทีหนึ่ง
อืม อือ ๆ ๆ
ใช่ครับ เราเริ่มต้นกันอยู่แค่นั้นเลยครับผม
อืม
อืม
มันเหมือนเริ่มต้นจากการสังเกตเนาะ แล้วก็เริ่มต้นจากการที่เราอยากจะให้เขาได้ทดลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันต่อยอดกันไปเนี่ยแหละค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยคือเด็กพิเศษเนี่ยครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าเราต้องมี activity ให้เขาทำตลอด
ค่ะ
ต้องหาอะไรมาให้เขาทำอย่างต่อเนื่อง ไม่งั้นเนี่ย เอ่อ มันจะเกิดผลกระทบหลายเคสมากเลยอย่างน้องบางคนเขาเคยอยู่กับเรามาก่อนสมมตินะฮะ
อืม
แต่ว่าอ่ะมีวันหนึ่งเขาอาจจะต้อง เออร์เจน กลับไปอยู่ที่บ้านสักระยะหนึ่งสามเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
พฤติกรรมของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะ เพราะว่าแต่ก่อนเขาเคยมีระเบียบเขาเคยมีรูทีนของเขาเขารู้ว่าเขาต้องทำหน้าที่อะไร
อืม
อืม
อ่าแต่พอกลับไปอยู่อ่าที่บ้านหรือสถานที่อื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ชินทำให้เขาแบบอาจจะติดกินกินเยอะมากติดเกม
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เหมือนกับว่ามันจะต้องมีกิจกรรมให้เขาได้ ได้มีสมาธิทำใช่ไหมคะ
แอคทีฟอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
ใช่
ๆ
อืม
ใช่ครับผมพอเราอยู่กันเป็นแบบ community ครับมันทำให้น้องๆแต่ละคนเขาซึมซับกันอย่างเช่นน้องคน
ค่ะ
อืม
นี้เคยได้ออกงาน exhibition ต่างๆออกมาแล้วมันเป็น inspiration นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้น้อง
อ
อืม
คนอื่น
า
เขาอยากจะจะมีแบบนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม ๆ
ครับผมก็คือออทิสติกก็เหมือนเด็กคนหนึ่งอะครับบางทีเขาอายุสามสิบกว่าโตแล้วนะแต่ว่าพอเข้าไปคุยกันจริงเขาจะเหมือนเด็กมากเลย
ค่ะ
อืม ๆ ๆ ค่ะ น่าสนใจมาก ทีนี้คือพลอยว่าไอเดียเนี้ยมันเป็นไอเดียที่ยากเนาะ กว่าที่เราจะริเริ่มแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง ได้ข่าวว่าบริษัทก็เริ่มมาจนตอนนี้ก็ใช้เวลา
อืม
ห้าหกปีแล้วครับ
ห้าปีแล้ว ห้าหกปีแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากย้อนชวนย้อนกลับไปถึงในช่วงแรกๆเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ อุปสรรคหรือความท้าทายในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันน่าจะเผชิญอะไรมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะคุณพี
อ่า ใช่ใช่ครับก็จริงๆอุปสรรคที่เจอแรกๆเลยครับก็จะเป็นเรื่องการทำงานกับเด็กๆนะครับผมเพราะว่าน้องๆเราอาจจะยังไม่ได้คลุกคลีกับเด็กๆครบทุกคนเพราะว่าเด็กพิเศษเนี่ยครับหนึ่งร้อยคนก็คือร้อย
ค่ะ
character
อืม
อืม
อ่าดังนั้นการที่จะทำงานร่วมกับกับพวกเขาเนี่ยครับก็จะต้องสังเกตต้องเข้าใจ nature เขาต้องเข้าใจว่าจุดไหนที่เขาควรจะพักแล้วจุดไหนที่สามารถไปต่อได้จุดไหนที่เราจะต้องเอ่อเจรจากับเขา อย่างเงี้ยครับผมเวลาการทำงานกับพวกเขาเนี่ยจะต้องมีแบบเงื่อนไขครับเพราะว่าพวกเขาจะเป็นเอ่อคนที่ตรงเวลามากๆ
ค่ะ
strict มากๆเลยเข้างานสมมตินะครับเข้าคลาสเก้าโมงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าทานข้าวเลยไปหนึ่งนาทีก็จะเริ่มบ่นกันละตรงเวลามากใช่ครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัด priority ให้กับเขาแล้วก็ค่อยๆแบบเอ่อใส่ข้อมูลซึมซับให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันเริ่มเริ่มต่อยอดมาเป็นงานได้แล้วนะในจุดแรกๆจะงอแงไม่ยอมทำกันหรือว่า
ค่ะ อืม
ไม่มีสมาธิเลยอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคแรกเลยซึ่งตรงเนี้ยเราก็โชคดีหน่อยที่ว่าคุณครูทุกคนเข้าใจเด็กๆกัน
ค่ะ
อืม
อ่าทุกคนพร้อมที่อยากจะสนับสนุน support นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่สองก็คืออุปสรรคก็คือเรื่องของครอบครัวครับเพราะว่า
อืม
ครอบครัวของน้องๆเนี่ยในหลายๆคนเขาก็จะมาจากหลายที่หลายทางเนาะ
อืม
ต่างกัน mindset ความคิดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันตอนที่เราไปเล่าเรื่องของโมเดลตัวนี้ให้ให้ฟังกันนะครับที่เราเริ่มทำว่าเออเรามีเป้าหมายแบบนี้คือตอนแรกมันยังไม่ไม่เห็นภาพอะไรที่เป็นชัดเจนเนาะ
ค่ะ
มันก็ยังต้องก็คงต้องใช้เรื่องของเป้าหมายเอาเข้ามาคุยถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เล่าว่าเป้าหมายของแบรนด์เราอยากจะให้ไปถึงจุดนี้ทำให้น้องๆมีรายได้อย่างยั่งยืนและทำให้พวกเขาเลี้ยงดูตัวเองได้จริงจังเลยผู้ปกครองบางคนเนี่ยเขาเขาไม่เข้าใจอ่าเขาไม่ได้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคที่เราจะต้องไปจูน
อืม
mindset ไปปรับ mindset กับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ของของเด็กๆด้วยเพราะว่าในมุมของคุณพ่อคุณแม่เราเข้าใจว่าเขารักลูกมากๆแต่ว่าพออายุเด็กๆเนี่ยเขาก็ต้องต้องเติบโตขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนเขาก็ยังจะมองว่าลูกเขายังเป็นเด็กอยู่เลย
อืม
วิธีการดูแลแต่ละคนก็ยังดูแลเหมือนเหมือนเด็กๆอยู่เลยอย่างเงี้ยครับเราต้องปรับ mindset ว่าเขาโตขึ้นแล้วเขาจะต้องโตไปตามเอ่ออายุแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของโลกถูกไหมฮะก็ต้องพัฒนาตามวัยกันไปแล้วแล้วเขาก็ต้องมีหน้าที่ที่เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเอง
อืมอืม
อ่าต้องมีอาชีพต้องมีการงานที่ชัดเจนตรงนี้ครับเราต้องใส่จูน mindset ตรงนี้ให้กับผู้ปกครองด้วย
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องยากมากๆในช่วง
อืม
อืม
แรกเลยที่เราเจอ
ค่ะ
ครับผม
แล้วผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเราใช้วิธีการไหนคะที่
ยังไงบ้าง
ที่ อ่า ที่ที่เราผ่านมาได้
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าฟังดูแค่สองข้อนี้ก็หนักหน่วงแล้ว
หนักแล้ว
เหนื่อย <chuckles>
นะคะ
<laughs> หนักครับหนักมากก็อันนี้ก็เป็นหลายเรื่องที่แบบไม่ค่อยได้เล่าให้ให้ให้ฟังกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่บางคนก็อาจจะเซนซิทีฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆผมมองว่าผมก็ก็เราก็ผ่านจุดนี้มาได้แล้วเพราะว่าจากการที่เราตั้งใจทำแล้วเราทำให้เขาได้เห็นจริงสุดท้ายตอนนี้ไม่มี
อืม
feedback แบบนั้นแล้วผมแบบงงมากสองปีก่อนเนี่ยหายไปแบบ เงียบกริบเลย เรียกแบบเราเวลาเราก็จะมีประชุมผู้ปกครองกันทุกปี
อืมอืม
เรียกว่าประชุมมาให้กับศิลปินนะ เพราะน้องๆล่ะเป็นศิลปินอยู่ภายใต้ในแบรนด์ของ Artstory ที่เราดูแล เราก็เป็นเหมือนคนที่คอยดูแลศิลปินแต่ละคน
อืม
มีการประชุมกันปีละ หนึ่งถึงสอง รอบ เล่าให้เขาฟังถึง feedback ถึงผลงานของเด็กๆแต่ละคนเป็นแบบไหน อ่า แล้วก็ เฮ้ย วันนี้เขามาถึงขั้นนี้แล้วนะ ซึ่งโห
อืม
ผู้ปกครองแต่ละคนเขา เขากลายเป็นว่าเขาดีใจมาก แล้วเขาภูมิใจในตัวเด็กๆ
ค่ะ
มีแต่คนมาฝากความหวังไว้กับเราเยอะมากเลยครับ ตอนเนี้ยว่าแบบ
อืมๆ
เออ ฝากแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาอย่างนี้เขาจะเต็มที่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า
ม ๆ ๆ
โอเค เรา เรา เราคิดว่า เออ เราตั้งใจทำจนทำให้เขาได้เห็นถึง ถึงผลลัพธ์แล้วครับ ว่าเราทำออกมาได้
อืม
แล้วก็เขาก็ยอมรับในตัวของ ของแบรนด์
อืม
ด้วยเนี่ยครับผม
ค่ะ
ฟังแล้วมีพลังใจไปด้วยนะคะ ความตั้งใจเนี่ยแหละที่จะทำให้เราผ่านความยากลำบากทั้งหมดมาได้ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ครับ
ค่ะใช่จริง
อืม ๆแล้วจนถึงวันนี้เนี่ย น้องๆ เอ่อ ที่มาเป็นพนักงานที่มาเป็นศิลปินของ Artstory เนี่ย มีสักกี่คนแล้ว
ครับ กี่คนแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วเรามีวิธีในการดูแลศิลปินเด็กๆของเราเหล่านี้ยังไงบ้างใช่ค่ะ
ครับ ครับ ยังไงใช่ไหมฮะ ก็จริงๆศิลปินของเราเนี่ยครับก็มีหลายเจนเลยมีตั้งแต่แบบว่าสิบขวบไปจนถึงสามสิบสี่สิบเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมโ
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลให้ให้ครอบคลุมใช่ไหมฮะจากจุดเริ่มต้นของเราเรามีแค่เจ็ดถึงแปดคนนะปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบสี่สิบกว่าคนได้แล้วฮะตอนเนี้ยฮะ
ห อืม โห
ค่ะ
แล้วก็วิธีการที่เราจะดูแลเขาเนี่ยเราก็ดูแลให้อย่างเท่าเทียมเลยครับว่าเอ่อคอนเซปต์ของเราครับเราก็จะมีน้องๆทุกคนจะมีมีเงินเดือนมีรายได้กันจากทางบริษัทจ่ายให้
อืม
ค่ะ
จากทางที่มีเอ่อบริษัทต่างๆมาจ้างงานสนับสนุน
อืม ๆ
นะครับเพราะว่าบางน้องๆบางคนเขาไม่สามารถไปทำงานในบริษัทนั้นๆได้ครับเพราะว่าด้วยภาวะออทิสติกเนาะ
ค่ะ
ความพิการทางทางทางสมองของเขาเนี่ยครับมันอาจจะกระทบเรื่องการเดินทางการเข้าการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยค่อนข้างมากกว่าพิการประเภทอื่นอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ผมพูดเป็นกลางๆเอาไว้ก็เราก็เลยเป็นตัวแทนเนี่ยแหละครับที่จะสร้างอาชีพให้กับเด็กๆซึ่งกิจกรรมที่เราทำหรือว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องแล้วก็มันสามารถทำให้มันตอบโจทย์กับกลุ่มของเด็กพิเศษมากๆเพราะว่างานที่เราทำค่อนข้างยืดหยุ่นเรารู้อย่างที่ผมบอกว่าประสบการณ์ที่เราทำมาเรารู้แล้วว่าการทำงานร่วมกับเด็กพิเศษเนี่ยเราควรจะต้องดูโฟกัสที่ตรงไหนบ้างความยืดหยุ่นในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
รูทีนเราเราไม่ใช่ว่าคุยวาดรูปกันก็วาดกันทั้งวันแบบแปด
อือ ๆ
ค่ะ
โมงเก้าโมงถึงสี่ห้าโมงห้าโมงอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
อืม
เขาจะเป็นมีกิจกรรมรูทีนอยู่ตลอดเลย
เราต้องรู้จักธรรมชาติ
อืม
เปลี่ยนแปลง
ของเขาด้วยเนาะค่ะ
อืมๆ
ใช่ ใช่ครับอันนี้แหละครับมันเลยทำให้เขาสบายใจที่จะอยู่กับเราแล้วก็สบายใจที่จะได้ทำงานกับเราได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ เนื่องจากว่ากิจกรรมเราเนี่ยมีต้องทำหลายอย่างมาก แล้วก็พลอยเข้าใจว่ากลุ่ม น้องๆออทิสติกเนี่ยก็จะมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์เรื่องของสมาธิอะไรต่างๆที่เราต้องคอยดูแลเรามีวิธีการดูแลยังไงให้เขาทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆได้ตาม routine อย่างที่คุณคุณพีเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็จริงๆผมว่าเด็กๆเขาต้องใช้ระยะเวลาครับก็คือเหมือนเหมือนคนเราทั่วไปเลยฮะเราก็ทำอะไรให้ให้เป็นกิจวัตรให้กับเขาเขาก็จะซึมซับแล้วก็จดจำกันไปได้เรื่องนี้ผมคิดว่าสำหรับเด็กพิเศษเนี่ยแรกๆอาจจะยากแต่หลังๆก็คือจะง่ายแล้วเพราะเขาจะรู้เวลาของเขาจะตรงเป๊ะไปหมดเลย
ค่ะ
อืมอืมพอ
ทีเนี้ยมันจะไปยากอีกอีกตรงหนึ่งคือตรงที่จะเปลี่ยนแปลง
<chuckles>
<laughs> เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนยากอืม
ใช่เปลี่ยนยากด้วยใช่ครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราใช้เรื่องของการเจรจาหรือเงื่อนไขเข้าไปยกตัวอย่างนะฮะเช่นสมมุติว่าในวันเนี้ยครับงานของเขาเขาก็ทำปกติแหละแต่อยู่ดีมีงานแทรกว่าเอ้ยจะต้องออกไปงานอีเวนต์ด้านนอก
อืม
ค่ะ
อ่าหรือว่ามีกิจกรรมมีคนเข้ามาถ่ายถ่ายงานถ่ายรายการ เนี่ยครับเราก็จะมีเงื่อนไขกับเขาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้จะมีนะแต่ว่าพอมันมีแล้วเนี่ยเขาจะจะได้อะไรกลับไปบ้างเช่นเออเดี๋ยวเขาจะได้ออกไปในกล้องทีวีนะเขาจะได้ถ่ายรูปกับคนเยอะแยะนะ
ค่ะ
อา
อ่าเขาจะได้ออกไปแล้วได้ไปเจอได้ไปทานน้ำทานขนมทานอะไรอะไรเงี้ยครับมันก็จะต้องมีหลายเงื่อนไขที่จะใช้กับแต่ละคน
ค่ะ
อาๆๆว่า
อืม
อ่า
เขาจะได้รางวัลอะไรหรือได้อะไรเป็นการตอบแทนในเงื่อนไขเหล่านี้
ใช่ ใช่ใช่ฮะผลตอบแทนมันไม่ใช่อะไรที่แบบ โอ้โหเวอร์วังหรืออะไรมันคือเรื่องง่ายๆในชีวิตที่ที่เราเห็นทั่วไปเลยครับแต่เขาเขาก็แค่สิ่งเล็กๆแค่นั้นมันก็เป็นเรื่องพิเศษสำหรับเขาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
พอจะบอกได้ไหมคะว่า พนักงานนี่มีอายุตั้งแต่เท่าไรถึงเท่าไรอะค่ะตอนนี้?
ครับคือจริงๆเรามีพนักงานสองสองประเภทสองกลุ่มเลยฮะก็มีน้องที่เป็นเด็กพิเศษด้วยแล้วก็คนที่เป็นคนทั่วไปเนาะพนักงานทั่วไปที่ทีมหลังบ้านของเราเนี่ยแหละครับที่ทำงานด้วยจริงๆอายุเท่าไหร่กันบ้างใช่ไหมครับก็ส่วนมากเฉลี่ยนะเด็กๆถ้าเป็นศิลปินเนี่ยก็จะยี่สิบยี่สิบอัพเลยฮะ
ค่ะ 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 อืม
ยี่สิบขึ้นไปส่วนใหญ่เพราะว่าพอเด็กเล็กมากๆครับก็จะบางคน hyper บางคนอยู่ไม่นิ่งก็จะควบคุมยากแต่ว่าน้องเหล่านี้ก็ยังมี
ค่ะ
section ที่ทางมูลนิธิเขา เขาได้ดูแลน้องๆกันอยู่
อืม
เราก็พอน้องเราก็พัฒนาน้องๆอยู่อยู่ตลอดนะครับผมก็จะมีทีมที่แบบทำงานกันจริงจังหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็คือน้องๆกำลังฝึกอยู่อันนี้ก็เป็นเป็นไปตามหน้าที่ที่ทางมูลนิธิ
อืม
ค่ะ
เขาดูแลกัน
ค่ะถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งค่ะกลุ่มน้องๆศิลปินออทิสติกเหล่านี้ค่ะเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือก
ครับ
หรือรับสมัครเขาเข้ามาทำงานยังไงบ้างอะค่ะ
อ่า ครับจริงๆจุดเริ่มต้นเลยครับเราก็ดูจากน้องๆที่มูลนิธิกันเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเขาอยู่กันอยู่กับเราตลอดเนาะมาเช้าเย็นกลับไปก็ก็ดูกันง่ายขึ้นหลังๆเนี่ยวิธีการคัดเลือกกลุ่มใหม่ๆก็คือเราให้เขาส่งผลงานเข้ามา
อืม
ค่ะ
ครับแล้วเราก็ดูคัดเลือกแล้วก็เชิญชวนให้เขาเข้ามา ทำงานร่วมกับเรา อ่าแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เจอก็คือจะเรื่องของสถานที่ครับเพราะว่า เอ่อบางทีสถานที่เขากับเรามันค่อนข้างห่างกัน เขาอาจจะเดินทางกันมาลำบากอะไรแบบนี้ครับแต่เขาอยากจะมากันกันมากๆเลย
ค่ะ
อื
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมจะต้องคิดต่อไปแล้วว่าเออจะแก้ไขจุดนี้ได้ยังไงบางคนอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
แต่ว่าโอ้ยเขามีฝีมือนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ใช่
มีเรื่องให้ท้าทายให้ต้อง
อาจจะ
อะอยู่ตลอด
แก้ปัญหา
มีแผนเตรียมไปเริ่มเปิดสาขาต่างจังหวัด
เลย ต่างจังหวัด
<chuckles>
ใช่ครับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกว่าคือเอ่อบุคลากรก็จะแบบไม่เพียงพอด้วย
ค่ะ
อันนี้แหละครับก็จะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องคิดต่อแล้วว่าเราจะแก้ไขยังไงดีเพราะว่าเรา
อือฮึ
ค่ะ
เคยสอนออนไลน์แล้วแต่ว่าออนไลน์ใช้กับเด็กๆเนี่ยโอ้ยากมากเลยเพราะว่าการที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ
อืม
การมาอยู่ด้วยกัน
อือ ๆ
และเขาซึมซับบรรยากาศ
ค่ะ ทราบมาว่า นอกจากสินค้าของ Artstory แล้วเนี่ย เราได้ร่วมกับหน่วยงานเอกชนเปิดร้านกาแฟเพื่อจ้างคนออทิสติกไปทำงานด้วย อยากให้เล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยอะค่ะว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็อย่างเอ่อที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องแบรนด์ Artstory เนาะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆออทิสติกหลายๆคนเนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีความถนัดทางด้านงานศิลปะครับมันก็เลยเป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งครับที่เราทำทำอาชีพเสริมอาชีพอื่นขึ้นมาก็คือเรื่องของการฝึกเป็นบาริสต้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับผมจริงๆที่ทางมูลนิธิเนี่ยก็จะมีห้องศิลปะแล้วนอกจากเนี้ยฮะก็ยังมีเอ่อร้านกาแฟด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกกันทำกาแฟกัน
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งตัวร้านกาแฟเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ค่อนข้างไปได้ดีเลยเพราะว่ามันสามารถช่วยเอ่อคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดกันได้ด้วยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าร้านกาแฟเราตอนนี้มีทั้งหมดเอ่อสามแบรนด์แล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้โฮ
แบรนด์แรกก็คือชื่อแบรนด์ For All Coffee ครับ
ค่ะ
แบรนด์ For All Coffee เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันก็จะมีทั้งหมดเอ่อในในกรุงเทพก็มีสามสาขานะฮะมีที่มูลนิธิออทิสติกไทยมีที่ เอส เอ็ม อี D Bank แล้วก็ที่กระทรวงกระทรวงแรงงานนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งราคาที่เราจำหน่ายเนี่ยจะราคาแบบถูกมากเลยครับตอบโจทย์กับชุมชนมากแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเองอันนี้มันตอบโจทย์กับชุมชนมากก็เลยเราสามารถทำเป็นแฟรนไชส์ได้
ค่ะ
นะฮะ
อืม อืม
ซึ่งตัวเนี้ยครับก็มีคนมาสนใจเยอะเยอะระดับหนึ่งเลยที่ต่างจังหวัดเขาอยากจะเอาไปทำอาชีพแล้วก็สอนสูตรฟรีเราหาเอ่อหาสปอนเซอร์มาลงทุน
อืม อืม
ค่ะ
ซื้อเครื่องกาแฟไปให้เขาแล้วเราก็ไปสอน
ค่ะ
อืม
พวกเขาเนี่ยให้เขาใช้อาชีพเนี่ยครับมาสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้
อืม
เราก็โฟกัสไปที่ครอบครัวเด็กพิเศษครับไม่ว่าจะเด็กๆพิเศษทำหรือว่าครอบครัวเขาทำเนี่ยอย่างน้อยก็ยังช่วยสร้างรายได้ให้กับเขาได้
ค่ะ
อือฮึ แบรนด์ถัด
อืม
ครับ
ไปเป็นอะไรคะ?
แบรนด์ถัดไปก็คือแบรนด์เติมเต็มคอฟฟี่ฮะอยู่ที่มหาลัยนวมินทร์ฮะ
อา
ค่ะ
อืม
อ่ามหาลัยนวมินทร์ก็จะเป็นมหาลัยแพทย์นะครับผมก็อันนี้เราก็ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางมหาลัยทางท่านคณบดีใจดีมากครับก็
อืม
support เราตั้งแต่ตึกมหาลัยสร้างเสร็จก็ให้เราไปอยู่ในนั้นร้านแรกเลย
อืม
แต่แบรนด์เติมเต็มคอฟฟี่จะอัปเกรด material ขึ้นมาหน่อยจะพรีเมียมขึ้นจะมีเมนูวาไรตี้ขึ้นนะครับก็
อืม ค่ะ
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทเนี่ยฮะ
ค่ะ เจาะกลุ่มนักศึกษาเนาะ
ก็ยัง
<chuckles>
ใช่นักศึกษาแพทย์
ค่ะ
ครับส่วนอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเรามีการจ้างงานโดยทางบริษัทเอ่อทูนะครับผมก็
ค่ะ
อีกแบรนด์หนึ่งก็คือร้าน Two Coffee ครับตั้งอยู่ในมูลนิธิออทิสติกไทย
โอ
อ๋อค่ะ
ครับ
้
ซึ่งร้านนี้ครับเป็นการบริหารโดยเด็กพิเศษทั้งทั้งร้านเลย
โ
ค่ะ
แล้วก็ในร้าน
ห
Two Coffee ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่โคกับ Artstory ในส่วนของการทำเวิร์กช็อปครับ
อืม
ค่ะ
อ่าเราเรียกเราเรียกพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยว่า Artstory Creative Hub
อืม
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 อ่าโซนไอตัว Creative Hub ตรงนี้ครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ให้คนเขาสามารถแขกลูกค้ามาทำเวิร์กช็อปกันภายในได้แล้วน้องๆเด็กพิเศษของเราเนี่ยจะเป็นคนสอนให้
อืม
ค่ะ
อ่าก็จะมาสอน paint มาเป็นวิทยากรสอนแขกให้นะครับในพื้นที่นี้ก็จะเชื่อมโยงกันกับร้านของ Two Coffee ด้วย
ทีนี้ถามถึงเรื่องของโมเดลมากค่ะ อยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าคนอื่นๆเขาสนใจอยากจะทำธุรกิจลักษณะอย่างนี้ด้วยเนี่ย เออ แต่เขาไม่มีความรู้ เขาไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณพีมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆการทำธุรกิจเพื่อสังคมนะครับหรือว่า Social Enterprise เนี่ยครับเรื่องของ Social Enterprise เนี่ยมันครอบคลุมหลายๆเรื่องมากเลยเนาะเรื่อง เอส ดี จี ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซเชียลเรื่องของสังคมเรื่องของสิ่งแวดล้อมใน
ค่ะ
part ที่ผมที่ผมทำเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อโซเชียลนะครับผมดูแลเรื่องของบุคคลที่เป็นเด็กพิเศษนะครับเพราะว่าผมมี
อืม
passion ในทางด้านนี้เพราะว่าพี่ชายผมเป็นออทิสติกด้วย
ค่ะ
อืม
อ่าก็เลยเป็นหนึ่ง passion ที่เรามาผลักดันเรื่องนี้ให้ให้เกิดขึ้นมาได้สำหรับคนที่สนใจจริงๆเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องเจาะจงว่าเอ้ยมาเป็นบุคคลออทิสติกหรือว่าจะทำอะไรแล้วต้องทำแบบครอบจักรวาลนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้ดีขึ้นมาได้ถูกไหมครับการที่จะทำให้ให้ดีได้คือการที่เราจะต้องโฟกัส
อืม
ดังนั้นนะครับเอ่อเราอาจจะโฟกัสไปสักเรื่องหนึ่งเลยอย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอ่าเราเรามองดูเนี่ยครับสิ่งใกล้ตัวก็ได้ครับว่าเอออันนี้มันคือปัญหาเลยนะปัญหาเล็กเล็กๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแสดงว่าปัญหานี้ก็ต้องเกิดกับคนอื่นด้วยแล้วก็เกิดกับโลกด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้โดยวิธีไหนในไหนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับมันจะเป็นแบบจุดเริ่มต้นเล็กๆเลยครับในในมุมของแต่ละคนที่เขามองดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้การที่เราทำธุรกิจแล้วมันส่งผลดีต่อทั้งทั้งโลกด้วยทั้งสังคมด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เกิดจากตัวเราที่เราจะมองว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาจุดไหน
อือหือ
อ่า
ค่ะ
ค่อยๆเริ่มไปทีละจุด แล้วก็ทุกๆอย่างเริ่มที่ตัวเราเนาะ พลอยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ให้พลังใจมากๆเลยกับ
ใช่ครับ
ใช่
ตัวพลอยเอง แล้วก็คิดว่าถ้าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย ได้ฟังเนี่ยก็น่าจะมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาเหมือนกันนะพี่เปิ้ลเนาะที่จะ
ค่ะใช่
ลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆเพื่อสังคมของเรา เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีธุรกิจลักษณะอย่างนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ต่อไปก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกเยอะ เพราะว่าเราเริ่มหันกลับมาให้ความสำคัญกับ กับโลกของเรากับคนรอบตัวเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณพีช่วยให้คำแนะนำกับผู้ฟังนิดนึงค่ะว่าถ้าอยากที่จะทำธุรกิจลักษณะนี้เนี่ย
ครับผม
มีคำแนะนำอะไรบ้างค่ะ
ครับก็จริงๆผมว่าคำแนะนำของผมก็ที่จะมีให้ก็คือการที่เราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็เราต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
การที่เราจะรันธุรกิจอะไรไปก็ตามเนี่ยมันคือความต่อเนื่องเนาะเพราะว่าเราจะทำยังไงดีให้ธุรกิจเราอยู่ได้ภายในห้าปีสิบปีหรือมากกว่านั้น
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือโจทย์แล้วก็คือเป้าหมายเหมือนกันเพราะว่าการที่เราทำธุรกิจแล้วเรายิ่งทำเพื่อสังคมแล้วด้วยครับเราต้องมองถึงเรื่องของความยั่งยืนไว้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับผมข้อแล้วก็ข้อที่สองที่ผมมองก็คือเรื่องของเราต้องซื่อสัตย์มากซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนที่เราดูแล
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วพอเราแสดงความจริงใจความซื่อสัตย์เหล่านี้ออกไปครับลูกค้าหรือว่าคนที่เขาชอบเรารักเราเนี่ยเขาจะอยากจะสนับสนุนกับเราอะไปอย่างต่อเนื่อง
อืม
ผมคิดว่าเราต้องใช้ใช้ใจเข้าไปในในการทำงานด้านเนี้ยครับแล้วก็เรื่องที่สามที่ผมมองก็คือเรื่องของเอ่อเราต้องเข้มแข็งเพราะว่าการทำทุกอย่างเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อุปสรรคที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ไม่เข้มแข็งเราไม่ฮึดสู้หรือว่าเราไม่มีกำลังใจเนี่ยเราก็จะไม่สามารถมี
อืม
energy ที่จะไป boost หรือว่าทำผลักดันงานชิ้นนี้ให้ให้มันดีได้ต่อไปได้
ค่ะ
ดังนั้นแหละการทำทำเรื่องเรื่องเหล่านี้ครับก็ต้องใช้พลังใจแล้วก็เอ่อกำลังใจอย่างมากเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ผมก็ได้กำลังใจมาจากการที่เอ่อผู้ปกครองที่เขาชมเราเด็กๆที่เขาเห็นเราเราเป็นแบบเอ่อคนที่ทำให้ให้เกิดแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พวกเขาได้ได้ได้มีกิจกรรมหลากหลายได้ทำแล้วก็วันล่าสุดเนี่ยครับเราได้ไปจัดงานออทิสติกโลกครับ
อืม ค่ะ
ที่มิวเซียมสยาม
ค่ะ
ค่ะ
เราได้ feedback มาค่อนข้างล้นหลามมากเลยเพราะว่าแต่ก่อนเราจัดงานกันเองในภายในมูลนิธิครับแต่ปี
อืม
ค่ะ
นี้เราอยากจะออกไปจัดด้านนอกซึ่ง feedback ผลตอบรับดีมากๆมีแต่คน
อืม
อืม
เข้ามาชมคนในงานมีแต่คนเข้ามาแบบเอ้ย
ค่ะ
มาเจอเด็กๆมาทำกิจกรรมกับน้องๆกันอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราได้มีแบบเออกำลังใจในการทำงานต่อไป
ค่ะ อืม
อืม
เชื่อว่าเวลาผ่านมา ห้า ปีเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ก็ทำได้ประสบความสำเร็จด้วยดี ขอบคุณคุณพีมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจของคนออทิสติก ให้ ให้พวกเราและผู้ฟังฟังในวันนี้ วันนี้น้องพลอยแล้วก็พี่เปิ้ลและคุณ
รวมถึงคุณพีด้วยเนาะ <chuckles>
คุณพีด้วยต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์ บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุปผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ